สวัสดีนะครับ ก็จะมาแก้ไขถ่ายรูปไม่สวย มีวัตถุมาบังเลนหน้ากล้องนะครับ ไม่ว่าจะฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุอะไรต่างๆนะครับ มันอาจจะเป็นซีลยางรอบกล้องเสื่อมสภาพนะครับ อย่างแรกให้ถอดถาดซิมนะครับ แล้วก็ไล่ตั้งแต่รูถาดซิมนะครับ แล้วก็แซะให้รอบเครื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการฝาหลังแล้วก็พลิกมาด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้หมดนะครับ น็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ มีอยู่เก้าตัวนะครับ เราต้องเอาตัวปิดบอร์ดออกมาให้หมดนะครับ เพื่อที่จะไปเจอกล้องนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสายแพแบตเราตัดไฟก่อนนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ที่ผมขึ้นไว้จะเป็นสายแพกล้องนะครับ เราแซะออกมานะครับ เพราะว่าส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีวัตถุนะครับ ไปบังเลนกล้องครับ เวลาถ่ายรูปมาแล้ว มันจะมีขอบดำๆนะครับ และมันก็จะถ่ายรูปไม่สวยนะครับ ให้เพื่อนๆทำความสะอาดกล้องด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องบางเครื่องมันไม่เหมือนกันครับ บางเครื่องนะครับทำงานโรงงานฝุ่นเข้านะครับ แล้วก็ยางอาจจะเสื่อมสภาพ แล้วก็ไปปิ้นโดนเลนหน้ากล้องครับ เวลาถ่ายรูปมาแล้วมันจะมีรอบๆอีตรงขอบรูปนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ลองเทสนะครับผม ถ้าเทสได้นะครับ แล้วเราก็ประกอบกลับไปได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ มันจะมันจะไม่มีอะไรมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้ามันไม่มีอะไรไปบังตัวเลนส์กล้องนะครับ มันก็จะถ่ายรูปชัดนะครับ แต่ถ้ามันไปบังนิดนึง โผล่ไปนิดนึงครับ ตัวเลนส์กล้องครับ มันจะไม่ไปโฟกัสนะครับ แล้วมันก็จะไปโฟกัสส่วนที่ไปบังเลนหน้ากล้องครับ มันเวลาถ่ายรูปมันก็อาจจะไม่สวยนะครับ แล้วมันก็จะมีขอบดำๆอีตรงรูปนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็แก้ไปแล้วนะครับผม พอละแก้แล้วก็ล้างทำความสะอาดมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตรงนี้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ถ้าทำไม่ได้นะครับ ถ้าดูแล้วเอ้ย ไม่ใช่แนวทางเราก็ให้ไปร้านมือถือนะครับ ถ้าโทรศัพท์เพื่อนๆเอ่อรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีอาการแบบนี้ครับ เพื่อนๆลองแกะแล้วก็ลองทำตามแบบผมดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเออแกะแล้วก็ลองทำตามแล้ว แล้วมันใช้ได้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้ายังเป็นอีกนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนๆลองไปปรึกษาร้านมือถือนะครับผม เพราะว่าส่วนตรงนี้ที่ผมทำมาอาการนี้นะครับ ผมแก้แบบนี้แล้วมันหายนะครับ โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ